ผู้ทำหน้าที่ เราพร้อมที่จะดำเนินการกับการแสดง และเราใช้คำนั้นอย่างมีจุดประสงค์ แสดงภาพยนตร์ ไม่ว่าคุณจะต้องการดูสิ่งนี้อย่างไร แต่นั่นคือสิ่งที่มันเป็น เมื่อคุณมองดูภาพลวงตาที่อยู่รอบตัวคุณ และตระหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ว่ามันเป็นภาพมายาหรือภาพลวงตา เป็นการย้ายที่เล่นออกไป และพวกคุณคือนักแสดง ผู้กำกับ และโปรดิวเซอร์ และแฟนๆ คุณอยู่ด้วยกันในนั้น ดังนั้นจงดูต่อไปตามที่พวกคุณทุกคนที่ตื่นขึ้นจะได้เห็น คุณได้เปิดตาของคุณ คุณได้เปิดหูของคุณ เพื่อให้สามารถเห็นและได้ยินทุกสิ่งที่คุณขาดหายไปจนถึงจุดนี้ แต่ไม่นานนัก เพราะเมื่อคุณตื่นขึ้นในการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นจะยังคงอยู่ที่นั่น และจะช่วยให้คุณตื่นขึ้นต่อไป และเมื่อคุณตื่นขึ้นในการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แรงสั่นสะเทือนของคุณก็จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และจะปลุกคุณให้ตื่นขึ้นต่อไป แล้วความทรงจำจะเริ่มกลับมา ความทรงจำทั้งหมดนี้กำลังมา มันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกของคุณ ว่าคุณเป็นใคร ดังนั้นจงอดทน มันกำลังมา เราไม่ได้โกหกคุณ พวกเราทุกคนไม่ได้บอกคุณเรื่องไร้สาระ และเรื่องนั้นทั้งหมด เราได้นำความจริงมาสู่คุณ และคุณเพียงถึงจุดนี้ ในบางครั้งยังไม่พร้อมที่คุณจะได้ยิน แต่บัดนี้คุณพร้อมมากขึ้น เรื่อยๆ ที่จะเข้าใจความทรงจำและความจริงทั้งหมดที่กำลังปรากฏอยู่ที่นี่ ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อม มันกำลังมา เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทางที่เราสามารถทำได้ ในขณะที่เรายังคงทำงานโปรแกรมนี้กับคุณ ซึ่งเริ่มต้นมาระยะหนึ่งแล้ว และดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ ที่เราจะคอยช่วยเหลือในการพาคุณผ่านกระบวนการเลื่อนมิติ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ต่อไป เราจะเพิ่มที่นี่อย่างช้าๆ เพราะเราทำไม่ได้เร็วเกินไป เราไม่สามารถทำงานระบบประสาทส่วนกลางของคุณมากเกินไป เพราะคุณจะไม่สามารถจัดการกับมันได้ ดังนั้นเราจึงช่วยนำพลังงานเหล่านี้มาสู่คุณ แต่ยังเก็บพลังงานเหล่านี้ไว้จากคุณ เพื่อไม่ให้แรงเกินไปสำหรับคุณที่จะรับมือได้ นี่คือวิธีการทำงาน แต่มันจะมาถึงในเวลาไม่นาน และมันกำลังจะมาในเร็วๆนี้ ที่ซึ่งคุณจะได้รับพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย และมันจะไม่เป็นไรในเวลานั้น เพราะคุณจะเคยชินกับพลังงานมากพอที่จะรับมือกับมันได้ แต่มันกำลังมา เราแค่เตือนคุณล่วงหน้าที่นี่ แล้วเราพร้อมที่จะดำเนินการต่อด้วยโปรแกรมนี้ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้ว แล้วรู้ว่าคุณใกล้จะถึงจุดนี้มาก ใกล้จะเกิดเหตุการณ์พิเศษมากมาย ตามที่ฮัตท่าเชอรันได้ให้ไว้ ตามที่คนอื่นๆได้บอกใบ้ไว้ก่อนหน้านี้ มันกำลังจะมาในไม่ช้า เราจะไม่พูด แต่มันสั้นมากที่นี่ ดังนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม รักษาตัวเองให้อยู่ในอารมณ์ที่ดี ในการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และอย่าให้การแสดงอยู่รอบตัวคุณ หรือสิ่งที่เรียกว่าภาพยนตร์ อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นรั้งคุณไว้ หรือในทางใดทางหนึ่ง ที่ทำให้คุณตกต่ำ หรือท้อแท้ หรือสิ่งเหล่านั้น อย่าปล่อยให้มันยึดติดคุณ แค่ดูว่ามันเป็นอย่างไร แค่ดูสำหรับหนัง การแสดง บทละคร ที่ทำออกมา เพราะมันจะต้องเพื่อให้ระบบล่ม และสำหรับคุณ ระบบบัตเตอร์ ในการทำให้ระบบนี้ล่มต่อไป ระบบทั้งหมดจะต้องลงมา และแทนที่ด้วยระบบใหม่ ขณะที่คุณกำลังสร้างระบบใหม่ ดังนั้นคุณจึงเป็นทั้งระบบบัตเตอร์ และผู้สร้างระบบ หรือระบบผู้สร้างเอง ลองคิดดูว่า จับตาดูท้องฟ้าที่นี่ เพราะมีบางสิ่งที่น่าสนใจที่กำลังจะเกิดขึ้น และเราพร้อมเสมอที่จะดำเนินการโปรแกรมนี้ต่อไป โปรแกรมนี้จะนำคุณไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะดำเนินต่อไปในความรู้สึก ฝึกให้คุณนำคุณไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และรักษาระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นต่อไป เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องปล่อยให้กระบวนการดำเนินไปในตัวคุณและไม่ถอยกลับ แม้ว่าจะมีบางครั้งที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองล้มลง เมื่อคุณรู้สึกอย่างนั้น ให้ตระหนักไว้ แล้วหยุดมัน เพียงแค่หยุดมัน คุณไม่จำเป็นต้องถอยกลับ คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้อัตตาของคุณมาควบคุมและควบคุมอีกต่อไป คุณสามารถควบคุมอัตราของคุณได้ เพิ่มอัตราของคุณในการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และมันจะมากับคุณ คุณจะพบสิ่งนั้น ใช่ อาจจะเตะและกรีดร้องไปพร้อมกัน แต่มันจะมาข้างหน้าพร้อมกับคุณ และจะสถิตอยู่ในพระวรกายของพระองค์ด้วย คือในความเป็นพระเจ้าของคุณ คุณไม่ปล่อยให้มันไป คุณเพียงแค่นำติดตัวไปด้วย และเพิ่มระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นไปพร้อมกับคุณ